สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมก๊อฟกันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมมีรถสวยๆมานำเสนอเพื่อนๆกัน 1 คันนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ PPV ที่ต้องบอกเลยว่าสมรรถนะดีแล้วก็ให้ฟังก์ชันมาเยอะมากๆคุ้มเกินค่าตัวกับนี่ฮะ Nissan Terra 2.3 รุ่น VL หน้า Minor Change ตัวนี้เป็นรถปี 2021 ครับวิ่งมาแค่ 110,000 กิโลเท่านั้นเองเพื่อนๆและอุปกรณ์ครบหมดเลยนะ คู่มือมี Book Service มี กุญแจมี 2 ดอกนะฮะเป็นยี่ห้อเดียวที่ปัจจุบันยังมี Book Service อยู่นะครับผมสำหรับนิสสันนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่าตัวของเขาปัจจุบันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของ Nissan Terra รุ่นรองท็อปนะฮะในราคาเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นและราคานี้เพื่อนๆผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 14,000 เท่านั้นเองเดือนละ 14,000 บาทเพื่อนๆได้ Nissan Terra ขับเคลื่อน2ล้อรุ่นรองท็อปที่ฟังก์ชันเหมือนตัวท็อปเลยต่างกันแค่ระบบขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นใครที่หารถครอบครัวสมรรถนะดีนะเอาไว้ใช้งานนะไม่ว่าจะในเมืองนอกเมืองออกต่างจังหวัดท่องเที่ยว คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเพื่อนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า Nissan Terra คันนี้สภาพเป็นอย่างไรนะครับตามไปชมครับ เรามาชมนะครับในส่วนของดีไซน์ภายนอกความสวยงามริ้วลงริ้วรอยนะฮะในส่วนของ Nissan Terra คันนี้ใครที่สนใจนะดูคลิปนี้ให้จบนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกทั้งข้อดีข้อด้อยของเจ้ารถยนต์คันนี้ให้ฟังกันนะครับผมนะตัวรถนะครับอย่างที่เห็นเลยสภาพนะฮะต้องบอกว่าสวยมากคือเอาจริงๆแล้วใครที่ติดตาม54นิวัฒน์อยู่จะเคยเห็นผมรีวิวคันนี้มาแล้วคือคันนี้อยู่กับผมมา2เดือนนะครับอยู่กับผมมา2เดือนแล้วก็คือในช่วงครั้งแรกที่ผมถ่ายเนี่ย ก็คือยังไม่ได้เก็บงานตอนนี้เก็บรายละเอียดให้ครบหมดแล้วนะครับเรื่องสีสันริ้วรอยสะเก็ดหินที่เคยมีก็ไม่มีแล้วนะอ่ะทีนี้เรามาดูนะครับผมฟังก์ชันที่ได้ในส่วนของภายนอกเนี่ยก็จะได้นี่ครับเป็นไฟหน้า cross projector ก็คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์4ดวงมีไฟ daytime running นะครับที่เป็นตัวเขาเรียกว่าตัว L มะเนี่ยจะเป็นไฟแบบนี้นะครับเป็นตัว L แบบนี้นะไฟ daytime running มีกล้องมองภาพรอบคันมีเรดาร์นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนมีกล้อง ADAS จับเลนไฟตัดหมอก Park Sensor คือความปลอดภัยเนี่ยให้มาเยอะมากในราคา 799 ผมบอกเลยว่าขนาดเจ้าตลาดยังไม่ได้กล้าให้ขนาดนี้เลยนะแล้วเป็นปี 2021 เนี่ยเพื่อนๆลองนึกภาพตามถ้าเป็น Fortuner แล้วกัน ราคาเนี่ยบอกเลยนะว่ามีแบบเฉียดเฉียดล้านหรือไม่ก็ล้านต้นๆเลยนะครับอ่ะมาดูด้านล่างด้านล่างด้านล่างนะครับมาดูด้านล่างในส่วนของล้อนี่นะฮะล้อเนี่ยเป็นสีดำปัดเงานะครับผมขนาด 18 นิ้วนะฮะช่วงล่างของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำมาดีมากนะ ด้านหน้าเนี่ยเป็น double wishbone นะคือเป็นปกติของรถสไตล์ PPV แต่ด้านหลังนะครับผมด้านหลังเนี่ยเป็น multi-link นะครับผมเป็น five link เลยนะ เป็นจุดเชื่อมโยง 5 จุดนะครับผมคือช่วงล่างของตัวนี้นะยึดเกาะถนนดีมากๆ คือใครที่ได้มาลองขับเจ้า Nissan Terra เนี่ยบอกเลยว่าติดใจมาก ติดใจทุกคนแหละนะครับเพราะว่าช่วงล่างเขาให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีนะครับถึงตัวรถมันจะสูง แต่ว่าเวลาขับขี่จริงๆแล้วมันไม่ได้โคลงเคงมาก แล้วมันจะไม่เวียนหัวด้วยนะครับผมอันนี้คือข้อดีของ Nissan Terra เลยบวกกับเครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบคู่ด้วยนะโอ้โหมันแบบสุดจริงๆนะครับแล้วก็การตกแต่งเนี่ยนะอาจจะดูไม่ได้แบบว้าวมากนะครับผมชายบันไดเป็นสแตนเลสแบบนี้มือจับเป็นโครเมียมมีระบบ keyless นะฮะด้านบนนี่ก็จะมีราวหลังคาไว้ติด rack หลังคาเพิ่มเติมนะครับผมติดอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้นะคือดีไซน์เนี่ยแล้วแต่ชอบนะครับผมว่ากันไม่ได้มันแล้วแต่รสนิยมนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าการดีไซน์ของเจ้า Nissan Terra เนี่ยมันทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจเพราะว่าอะไร มันดูเชยไปหน่อย คือถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องดีไซน์เน้นเรื่องสมรรถนะอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะตอบโจทย์มาก แต่ถ้าเน้นเรื่องดีไซน์นะผมต้องแบบโฉบเฉี่ยวสปอร์ตสวยล้ำสมัย Nissan Terra เนี่ยอาจจะเป็นรองคู่แข่งนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆ คือถ้าเทียบกับ Mitsubishi Pajero Sport มันก็จะมีความที่ Terra มันจะดูแบบมีอายุสักหน่อยนึงนะครับผมแต่ถ้าเรื่องสมรรถนะไม่เป็น 2 รองใครแน่นอนนะครับไฟท้ายเป็น LED เพื่อนๆแบบนี้แล้วก็มีกล้องมองภาพด้านหลังนะครับมี park sensor นะมีส่วนของ ปลายท่อด้านล่างตรงนี้ด้านขวานะก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูพื้นที่การขนของครับ คือ Nissan Terra เนี่ย เขาให้ฟังก์ชันมานะครับผมในตัวนี้เป็นรุ่น VL เป็นฟังก์ชันแบบเดียวกับรุ่นขับเคลื่อน4ล้อที่เป็นตัวท็อป ฝาท้ายไฟฟ้ามีนะครับผมนะเปิดปิดไฟฟ้าที่วางของวางสัมภาระเนี่ยก็จะเป็นถาดแข็งนะครับเป็นถาดแข็งเนี่ยเลยแบบนี้ แข็งเป๊กนะครับผมเป็นพลาสติกอย่างดีวางของหนักๆได้ ด้านล่างนะครับผมก็สามารถวางรองเท้าวางสัมภาระที่มีขนาดแบนๆได้นะครับเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาประมาณนี้นะครับผมมันอาจจะมีความสูงมาหน่อยนะครับการยกของขึ้นนะครับผมวางของอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้แรงหน่อยถ้าของมีน้ำหนักนะเพราะว่ามันจะสูงกว่ารถปกติมันมีพื้นที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงแล้วก็ด้านหลังของเบาะเนี่ยของ Nissan Terra ผมชอบอย่างหนึ่งคือ มันเป็น พื้นแข็ง พอมันเป็นพื้นแข็งเนี่ยเราสามารถที่จะพับเบาะแล้ววางของที่มีน้ำหนักได้นะครับผมแต่ว่าอย่าไปหนักมากนะมันเป็นตัวที่เอาไว้ซับแรงนะครับผมไม่ให้หลังเบาะเนี่ยมันยวบลงไปใครที่เคยมีรถแล้วหลังเบาะไม่ได้มีโครงแบบเนี้ย เวลาวางของอ่ะมันจะยวบแล้วใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเป็นแบบหนังมันจะย่นย่นย้อยๆมันดูไม่สวยนะครับผมอันนี้เขาก็ทำมาแบบอย่างดีเลยนะครับผมนี่แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ยึดเกาะต่างๆเนี่ยติดตาข่ายนะครับผมอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมมี ในส่วนของปลั๊ก outlet นะซ่อนอยู่ตรงนี้ 1 ช่องนะครับก็มีที่ติดตาข่ายใครที่จะติดตั้งอุปกรณ์เสริมก็แล้วแต่เลยนะครับนะทีนี้ มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะด้านท้ายไม่ใช่ว่ามีแค่ฝาท้าย park sensor กล้องมองภาพมันมีนี่ด้วย เอาไว้ส่องดูตอนกลางคืนสำหรับกระจกมองภาพด้านหลังนะณตอนนี้เนี่ยหลายๆรุ่นใช้แบบเดียวกัน นิสสันเนี่ยครับเป็นรุ่นหนึ่งที่ทำมาก่อนใครเพื่อนเลยสำหรับตัวกระจกมองหลังที่เป็นหน้าจอนะนี่ก็จะมีกล้องตรงนี้เอาไว้ดูตอนกลางคืนจะชัดมากนะครับก็จะประมาณนี้นะในส่วนของฟังก์ชันที่ให้มานี่ สีบอกเลยว่าสวยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปคันนี้อยู่กับผมมา2เดือนนะในครั้งแรกเนี่ยใครที่ติดตามอยู่เนี่ยก็อาจจะเคยเห็นแล้วว่าคันนี้มีริ้วรอยอะไรตรงไหนบ้างแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยคือไม่มีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมด้านนอกผมบอกข้อด้อยไปแล้วเนาะเรื่องการดีไซน์อะไรพวกนี้มันอาจจะดูไม่ได้ว้าวอะไรมากนะครับผมเรามาดูด้านในครับ ด้านในเนี่ยมันมีหลายๆจุดเลยที่ ยังแอบขัดใจผมอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะภายในคันนี้นะครับผมอย่างที่เห็นนะฮะสภาพสวยเหมือนรถใหม่ครับ สภาพสวยเหมือนรถใหม่เลยนะครับผมแผงก็ตรงประตูสวิตช์ต่างๆปุ่มอะไรต่างๆไม่มีถลอกเลยสภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะเอาตรงๆเนี่ยนะ เห็นไหมสภาพนี่คือใหม่กริปนะครับผมตัวบงตัวเบาะอะไรอย่างเงี้ย สวยป่ะ ดูดิปีกเบาะนี่ไม่มียับไม่มีย่นเลยนะครับนี่เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับด้วยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นนั้นว่าอะไร การดีไซน์อย่างเดิมเลยคือดีไซน์เนี่ยครับมันอาจจะดูเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อยนะครับผมดูจากลายเบาะก่อนก็ได้ ตัวลายเบาะเนี่ยฮะ ดูดิอันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วแต่รสนิยมนะว่ากันไม่ได้นะครับแต่ในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่าดีไซน์แอบดูเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อยถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับ มันอาจจะไม่ได้ดูสปอร์ตมันอาจจะไม่ได้ดูแบบล้ำยุคหรือว่าดูล้ำสมัยเหมือนรุ่นอื่นๆนะแต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันทนทานมากๆเพราะว่าอะไร ตัวเบาะของเขานะครับผมใช้หนัง ที่เป็นหนังแบบหนังแท้ผสมหนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็การตัดเย็บลวดลายเนี่ยมีความแน่นหนาตามสไตล์นิสสันเลยนะแต่มันมีข้อด้อยอย่างหนึ่งสำหรับเบาะของ Nissan Terra คือมันแข็ง ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ตำแหน่งคนนั่งคนขับนะครับแถว2แถว3คือมันแข็งเว้ย นั่งนานๆแล้วมันจะรู้สึกเมื่อยตูดนะครับและอีกเรื่องหนึ่งตัวเบาะเนี่ยถ้าเป็นคนตัวใหญ่นั่งใช้นะครับอย่างผมเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่ๆสูงๆนะครับ185 180เนี่ย ขา ตรงเนี้ย มันสั้นไปหน่อยฐานรองนั่งมันสั้นเบาะมันเล็กไปหน่อยปีกเบาะก็ดูแบบแบนๆเรียบๆนะครับมันไม่ได้แบบว่าตัวใหญ่ดูสปอร์ตนั่งเต็มตูดอย่างนี้ไม่ใช่นะ ตัวขาเนี่ยมันถึงแค่ครึ่งขาของผมเองด้วยซ้ำนะครับครึ่งน่องของผมเองก่อนที่จะถึงข้อพับหัวเข่าอ่ะ นะแล้วก็เวลาเรานั่งขับเนี่ยมันไม่ได้แบบมารองรับต้นขาของเราเพื่อนมันต่ำเกินไปอันนี้คือที่ผมเจอปัญหามา เวลาขับในระยะทางนานๆไกลๆอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเมื่อยขาครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่ผมรู้สึกนะแต่สำหรับท่านอื่นๆที่ตัวไม่ได้สูงไม่ได้ใหญ่แบบผมเนี่ยก็อาจจะไม่เจอนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเบาะไฟฟ้าเนี่ยมีแค่เฉพาะคนขับนะครับส่วนคนนั่งข้างเนี่ยฮะ ตัวนี้ เป็นแบบปรับมือนะครับปรับมือนะ ก็นั่นแหละอย่างว่าคนไทยนะครับผมเบาะหน้าให้กับใครให้กับคนรู้ใจเท่านั้นนะฮะถ้าเบาะมีเรื่องของการขยับเล็กๆน้อยๆนี่เขารู้นะ เขารู้นะระวังกันนิดหนึ่งนะครับทีนี้พวงมาลัยนะครับคอนโซลหน้า คือการดีไซน์นะครับผมแล้วแต่ชอบจริงๆนะครับพวงมาลัย3ก้าน D shape ท้ายตัดด้วย เป็น D shape ท้ายตัดด้วยหุ้มหนังด้วย นะฮะพวงมาลัยก็ถือว่าโอเคเลยนะเป็น3ก้านแบบนี้มี Cruise Control นะครับควบคุมความเร็วนะปุ่มควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็หน้าจอ Information Display นะครับมีมาให้แบบนี้ถุงลมมีให้รอบคันนะถุงลมนะครับมี เนี่ยด้านขวาของคนขับก็จะเป็นการปรับแสงหน้าจอ Park Sensor นะครับ Trip Reset นะฮะแล้วก็ปิดระบบการลื่นไถลควบคุมเสถียรภาพนะฮะก็จะประมาณนี้ไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับนะ เรื่องของฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ย มี Cruise Control แต่ไม่มีในส่วนของเรดาร์ตรวจจับรถคันด้านหน้ามีแค่ระบบแจ้งเตือนก่อนชนนะครับแจ้งเตือนก่อนชนแล้วก็ระบบช่วยเสริมแรงเบรกขณะความเร็วต่ำนะเขามีมาให้นะและอีกเรื่องหนึ่งเขามีตัวจับเลน ADAS นะครับอยู่ด้านบนตรงนี้นี่เขามี ADAS อยู่ด้านบนนะครับผมนี่ตรงนี้ เอาไว้ตรวจจับเลนแจ้งเตือนการออกนอกเลนแต่ว่าไม่ได้ดึงพวงมาลัยกลับให้นะเป็นการแค่แจ้งเตือนให้ผู้ขับขี่รู้ถึงการออกนอกเลนเฉยๆนะครับแล้วก็การแจ้งเตือนก่อนที่จะชนเท่านั้นนะก็จะประมาณนี้ที่มีให้มานะครับในส่วนของความปลอดภัย ถามว่าในราคาเท่านี้ให้มาขนาดนี้เนี่ยเยอะไหมถือว่าเยอะแล้วนะครับถือว่าเยอะมาก นะสตาร์ทรถกันหน่อย นี่นะ อย่างที่บอกนะครับคันนี้วิ่งมา 110,000 กิโลนะครับผมเนี่ยแล้วก็เปิดระบบทุกอย่างหมดนะครับผมเปิดหมดนะระบบความปลอดภัยมีมาให้แบบเยอะมากๆนี่แล้วก็มาตรวัดเนี่ย หน้าจอ Information เนี่ยขนาดใหญ่นะเอาตรงขนาดเขาใหญ่ด้านซ้ายด้านขวาเป็นเข็มอันนี้โอเคนะไม่ได้แบบติอะไรนะคือดีไซน์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับดีไซน์ถือว่าสวยใช้ได้เลย เครื่องเล่นเนี่ยเอาตรง คือ ดีไซน์มันเนี่ยสวยนะดีไซน์มันสวยดูปุ่มเปิมต่างๆมันทำออกมาสวยมากมีระบบแผนที่นำทางมีระบบ Android Auto นะครับบลูทูธเชื่อมต่ออะไรต่างๆมีมาครบหมดเลยเนี่ยอย่างที่เห็น FM AM นะ แต่ว่าหน้าจอแอบเล็กไปนิดนึงถึงดีไซน์ของเขาจะดูใหญ่โตนะแต่มันแอบเล็กไปหน่อยนะครับ คือจะบอกว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้มันจะดูสวยมากๆเอาตรงนะฮะหน้าจอใหญ่ๆเอาตัดปุ่มนี้ออกไปตัดปุ่มนี้ออกไปทำให้หน้าจอมันยาวขึ้นสวยๆเลย มันดูสวยนะมันดูลงตัวมากแล้วก็ย้ายปุ่ม volume เนี่ยมาอยู่ทางด้านล่างก็ได้เป็นการกดปุ่มเพิ่มนะครับผมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าจะแยกเอาแค่ปุ่ม volume ยังอยู่ส่วนปุ่ม scroll เนี่ยเอาออกนะครับผมเพราะว่าการเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลงเรากดจากด้านล่างก็ได้ถูกป่ะ มันจะทำให้หน้าจอเนี่ยมีพื้นที่ที่จะสามารถขยายเพิ่มเติมได้มากขึ้นแต่ Nissan Terra เขาเลือกใช้แบบนี้เป็นหน้าจอขนาด8นิ้ว นะครับหน้าจอมีความคมชัดในระดับที่ใช้ได้เลยนะครับผมดูคอนเทนต์ต่างๆโอเคเลยนะครับไม่มีช่องใส่แผ่น CD นะมีแค่การเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth USB Android Auto นะฮะก็จะมีแค่ประมาณนี้นะครับกล้องมองภาพรอบคันนะครับผมสามารถดูได้จากตรงนี้เลย นี่ จะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ต้องมาดูจากกระจกมองภาพด้านหลังนี้นะ อันนี้เป็นกล้องมองภาพรอบคันที่ให้ความละเอียดเนี่ยไม่ได้ชัดเจนเหมือนรถปัจจุบันนะครับที่เขาให้มานะแต่ก็สามารถที่จะมองในส่วนของทัศนวิสัยตัวรถรอบคันก่อนที่เราจะถอยหลังได้ นะฮะสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยจอดรถในบ้านนะครับแล้วมีลูกมีหลานเด็กๆนะ วิ่งเล่นกันนะครับผมก็จะเป็นการระแวดระวังนะครับผมไม่ให้ตัวรถเนี่ยถอยไปทับเขานะครับผมหรือว่ามีน้องๆสัตว์เลี้ยงกระถางต้นไม้อะไรที่อยู่ในจุดมุมอับสายตาซึ่งกระจกมองข้างเนี่ยบางทีมันมองไม่เห็นนะเห็นไหมกระจกมองข้างบางทีมันมองไม่เห็นก็ดูจากกล้องตรงนี้ได้นะครับมันก็จะเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยคือกระจกมองภาพด้านหลังตรงนี้เนี่ยใครที่ขับรถกลางคืนบ่อยๆเนี่ย จะรู้สึกชอบมันมาก นะจะรู้สึกชอบมันมากคือถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นกระจกแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นกระจกเงาทั่วไปตัดมาเป็นภาพแบบนี้นะกลางคืนเนี่ยภาพมันจะชัดครับมันจะเป็นอินฟราเรดเพื่อนๆมันจะเป็นภาพอินฟราเรดอ่ะภาพเขียวๆอ่ะนะถ้าเป็นกระจกทั่วไปเรามองไม่เห็น ถูกปะหรือว่าเรามีสัมภาระวางอยู่ด้านท้ายอ่ะสมมุติว่าเราวางของแบบวางเราไปเที่ยวเนาะเราไปแคมป์อะไรกันนะเราไปแคมป์เราวางกระเป๋านะครับวางเต็นท์วางนู่นนี่นั่นจนมันบังกระจกมองภาพไปหมดเลยนะวางบังกระจกหลังไปหมดเลย เราใช้เป็นกล้องแบบนี้เราก็ยังเห็นรถที่ตามหลังเราอยู่ ถูกป่ะอันนี้คือข้อดีของตัวกระจกมองหลังที่เป็นหน้าจอ นะฮะถือว่าโอเคมากที่ให้มานะครับมีมุมอับสายตาแน่นอนมี blind spot นะเห็นจุดๆตรงนั้นไหมนะแจ้งเตือนมุมอับสายตาเขาก็มีมาให้นะครับนะทีนี้เรามาดูเรื่องของวัสดุที่ใช้ในส่วนของคอนโซลตัวคอนโซลเนี่ยเป็นพลาสติก แข็งแข็งแบบนี้เลยเป็น hard top เลยนะแข็งแข็ง ตัวด้านล่างเห็นว่าเป็นหนังเนี่ยเห็นเพื่อนดู นี่นะเป็นหนังเดินตะเข็บมาสวยมากนะครับแต่มันไม่ได้นุ่มนะ มันเป็นหนังแต่ว่าด้านในเนี่ยก็ยัง เป็นพลาสติกแข็งๆอยู่เหมือนเดิมก็คือเอาหนังเนี่ยแหละมาหุ้มพลาสติกเอาไว้แล้วก็ตัดเย็บให้มันดูแบบสวยงามนะครับให้มันดูสวยงามแบบนี้ แต่ที่เราจับแล้วมันนุ่มเนี่ยนุ่มเพราะอะไรนุ่มเพราะตัวหนังมันเองครับ นะด้านข้างก็เหมือนกันด้านข้างตรงนี้ใช้หนังนะเพื่อนไม่ใช่พลาสติกกัดลวดลายนะเป็นหนังเลยนะหนังหุ้มมาแต่ว่าไม่มีนวมด้านในเว้ยตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้จะมีนวมหน่อยนึงที่วางแขนเนี่ยมีนวมนิดๆนะครับผม มันจะออกแบบว่าแมนผู้ชายผู้ชายหน่อยพูดตรงนะครับผมดีไซน์ของตัวรถเนี่ยนะวัสดุที่ใช้ด้วยข้อดีมันก็มีข้อดีคือความทนทานเพื่อนๆมันทนทานแน่นอนอยู่แล้วแต่ข้อด้อยนะครับผมอย่างที่บอก มันจะแข็งมันจะไม่ได้ดูแบบว่า พรีเมียม เข้าใจไหมเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันอาจจะแอบขัดใจนิดนึงอ่ะเอาพูดตรงๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะแต่โดยรวมก็ถือว่าให้ฟังก์ชันมาเยอะนะครับมีม่านถุงลมด้านข้างให้ด้วยนะ นะทีนี้ เรามาดูนะครับจากเครื่องเล่นก็เป็นเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นแบบ Dual Zone นะแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผมแล้วก็แอร์หลังก็แยกพัดลมจากด้านหน้านะครับเป็นการดูดความเย็นจากด้านหน้าเข้าไปนั่นแหละเนาะ มีในส่วนของ USB เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นนะครับมี Wireless Charge นี่เขามี Wireless Charge ให้นะครับผมนี่ชาร์จตรงนี้เกียร์อัตโนมัติมีในส่วนของ Manual Mode นะครับผมสามารถ change เกียร์ได้จากตรงนี้นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีให้แต่ไม่มีออโต้โฮนะฮะ ไม่มีออโต้โฮนะครับผมซ้ายขวาตรงนี้คืออะไร คือการพับเบาะด้านหลังโดยที่เราไม่ต้องลงจากรถครับสมมติว่า แฟนเราภรรยาเราหรือว่าคนอื่นที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยเขาต้องการที่จะพับเบาะเพื่อที่จะวางของหยิบของหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะขึ้นไปที่เบาะแถวที่3นะครับผมเราสามารถสวิตช์ตรงนี้ให้เขาได้เลยนะ หลังจากนั้นให้เขากางขึ้นเองนะครับผมนะก็จะมีการพับเบาะให้ตรงนี้นะผมเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งานนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับผมมีมาให้นะที่พักแขนเนี่ยตรงนี้เป็นหนังแบบเดียวกับที่ทำคอนโซลด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านในนี่ก็จะมี outlet ให้1อันนะครับผมนะก็จะมี outlet ตรงนี้นะโอเคมากนะครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังเนี่ย ต้องบอกว่าพื้นที่กว้างขวางนะเอาตรงนะครับนี่คือด้านหน้านะเรามาดูด้านหลัง นี่นะด้านหลังเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวขอหยิบในส่วนของ ป้ายราคาก่อนนะนี่ป้ายราคายังเป็นอันเก่าอยู่นะฮะ 840,000 นะครับผมแต่ตอนนี้ผมขายเท่าไหร่799นะครับผม นี่นะ นี่ครับด้านหลัง ตัวเบาะนะครับผมสวยงามนะเอาเรื่องของความสวยงามก่อนสวยงามแน่นอนมีที่พักแขนอันนี้คือข้อดีครับมีที่พักแขนนะครับผมมีในส่วนของ ISOFIX ติดตั้งเบาะเด็กนะครับผมเบาะนิรภัยมีมาให้แบบนี้พื้นที่ขาเหลือๆอยู่แล้วนะครับผมพื้นที่ขาเหลือๆอยู่แล้วมีไฟส่องเท้าด้วยนะ มีไฟส่องเท้าให้นะครับผมมีนี่ช่องแอร์ด้านล่างนะครับมีช่องแอร์ด้านล่างนะแล้วก็มีช่องชาร์จไฟท้าย C และท้าย A นะครับด้านบนก็มีช่องแอร์เหมือนกันครับ นี่ปรับพัดลมได้นะครับผมปรับพัดลมได้นี่4ระดับนะฮะมีช่องแอร์ด้านบนมีจอเพดานเอาไปเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นด้านหน้านะสวยป่ะ ฟังก์ชันให้มาเยอะมากนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาฟังข้อด้อยหน่อย ข้อด้อยของเขาก็อย่างที่บอกไปตัวเบาะมันแข็งมาก ตัวเบาะมันแข็งตัวเนี้ย กดไปเนี่ยเจอโครงเหล็กเลยนะ กดไปเนี่ยเจอโครงเหล็กเลยนะครับ กดไปเจอโครงเหล็กเลย เรื่องความทนทานไม่ต้องห่วงทนตัดเย็บมันแน่นหนานะครับแต่เรื่องของความสบายก็อาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้ นะอันนี้คือเพื่อนๆต้องตัดสินใจนะ พื้นที่การนั่งนะครับผมตัวเบาะ เป็นอะไรที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยจะไม่ชอบเลยถ้าเป็นคนตัวใหญ่มันสั้นแล้วมันไม่ได้เชิด เวลานั่งเนี่ยเข่าเราจะชันขึ้นมาแบบนี้ เวลานั่งนะก้นเราอยู่นี้ขาขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ลงมา ขามันจะชันครับ เวลานั่งนานๆอย่างที่บอกคือมันจะเมื่อยอันนี้คือข้อด้อยอย่างเดียวที่ผมเจอนะครับผมส่วนอย่างอื่นไม่มีปัญหาเบาะแข็งไม่เป็นไรเบาะแข็งไม่เป็นไรเราไปหาอุปกรณ์เสริมได้หาฟูกรองหาอะไรที่มาคุมที่มันนุ่มๆได้นะครับแต่การนั่งให้มันสบายเนี่ยผมว่ามันอาจจะด้อยไปนิดนึงนะครับผมพนักพิง ปรับได้ พนักพิงปรับเอนได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปมันเล็กนะมันเล็กนะครับประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับไม่มีแล้วแหละเนาะมันก็มีแค่เรื่องของการนั่งโดยสารส่วนเบาะแถวที่3เนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะนั่งสบายเลยนะ เบาะแถวที่3เนี่ยเพื่อนดู เบาะแล้วพื้นเลยเห็นไหม เบาะแล้วพื้นเลยลักษณะการนั่งมันจะคล้ายๆอะไรรู้ไหม เหมือนเรานั่งเก้าอี้ตัวเล็กๆอะร้านขนมจีนอะนึกภาพออกไหมตอนเช้าๆนะสมัยเราเด็กๆอะนะตอนเช้าๆนะครับผมไปกินขนมจีนนะจะเป็นเก้าอี้เล็กๆพลาสติกอะนั่งแล้วก็ยกขาเหมือนนั่งยองๆอะฮะ ลักษณะนั้นเลยครับเพียงแต่ว่าตรงนี้มันมีพนักพิงให้แล้วปรับเอนได้ ขามันจะเชิดแบบเชิดเชิดมากเลยเชิดแบบเชิดเชิดนะฮะ มันจะประมาณนี้เหมือนนั่งพื้นเลยเพื่อนเอาตรงนะครับ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คือผมเป็นคนตัวใหญ่ไงผมก็เลยมันก็นั่งท่านั้นน่ะนะนึกภาพไม่ออกก็ร้านขนมจีนตอนเช้าๆสมัยเด็กๆอ่ะนะครับ นะก็ ประมาณนี้ เรื่องความสวยงามเนี่ยไม่เป็นสองรองใครสวยนะครับ เรื่องการใช้งานก็อีกเรื่องหนึ่งเพื่อนๆก็ตัดสินใจเอานะผมก็บอกข้อด้อยบอกข้อมูลในส่วนของที่ผมเจอมาก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผม เรามาดูเครื่องยนต์ นี่เปิดเครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์เนี่ยถ้าเราฟังจากสเปค นะครับจะรู้เลยว่าเฮ้ยเครื่องมันแรงนี่หว่า เดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงก่อน เครื่องยนต์นะครับสเปคกระดาษ spec sheet บอกว่าโอ้โหพละกำลังเหลือเฟือเลย190 แรงม้า 450 นิวตันเมตรนะโอ้โหแรงแน่นอนคันนี้ตอบสนองเท้าเราสุดยอดเอาตรงว่าขับจริงอ่ะออกตัวอย่างอืดเลย ออกตัวอย่างอืดเลยนะบอกเลยนะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งเจ้าตลาด Fortuner ตัวนั้นน่ะปรี๊ดปาร์ตกว่าเยอะนะปรี๊ดปาร์ตกว่าเยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ด้อยนะการขับขี่ในช่วงลอยตัวความเร็วกลางก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้นะเติมคันเร่งเติมความเร็วได้เลยนะตอบสนองได้ดีถ้าจะให้สุดแนะนำว่าติดคันเร่งไฟฟ้าเสริมเข้าไปนะครับจะทำให้การขับขี่ในช่วงต้นการออกตัวเนี่ยถ้าขับในเมืองเนี่ย จะสนุกปี๊ดปาร์ตเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับผมและจะทันใจเลขเรื่องหนึ่งนะครับผม เจ้า Nissan Terra เนี่ยฮะเขายังใช้ระบบผ่อนแรงพวงมาลัยแบบไฮดรอลิก ใช้ระบบผ่อนแรงพวงมาลัยแบบไฮดรอลิกครับ มันก็เลยทำให้การขับขี่ในตัวเมืองอาจจะไม่ได้คล่องตัวมากนะครับผมพวงมาลัยมันมีความหนักแน่นครับหนักแน่นนะฮะขับความเร็วออกต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหมันมั่นใจมากควบคุมรถอยู่แน่นอนแต่ขับในเมืองมันอาจจะต้องออกแรงแขนหน่อยนะครับผมเพราะว่าการควบคุมตัวรถเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็คือหนึ่งที่ผมเจอมาในส่วนของ Nissan Terra นะครับผม โครงสร้างคันนี้เรื่องของข้อดีข้อด้อยเราว่ากันไปแล้วเรื่องของความสวยงามของรถยนต์คันนี้แล้วกัน นะเรามาว่ากันต่อคันนี้นะครับสวยเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อ2 เดือนที่แล้วเลยแค่มันสะอาดขึ้นเท่านั้นเองนะครับ รถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังนะครับคันนี้น็อตไม่เคยขยับเลยดีกว่าเอาตรงนะ ตัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับผมเดิมทุกจุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านท้ายด้านข้างสวยครับใครที่ได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากๆสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอปิดฝากระโปรงนะฮะ ก็นี่แหละครับผม Nissan Terra นะครับผมใครที่สนใจนะผมและดูคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะได้ข้อมูลในการตัดสินใจได้อย่างครบถ้วนนะทั้งข้อดีข้อด้อยข้อเด่นนะบอกไปหมดแล้วนะผมก็เป็นข้อมูลที่ผมได้ทดสอบแล้วก็ประสบการณ์ตรงแล้วก็มาบอกเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้รับทราบเป็นข้อมูลกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็โทรมาได้เบอร์เดิมเลย 090-101-1019 นะครับหรือจะแวะมาชมที่โชว์รูม54นิวัฒน์สาขาราชพฤกษ์ได้ทุกวันเลยนะเปิดบริการตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 1 ทุ่มนะฮะเข้ามาได้เลยนะครับผมและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้เลยตามสะดวกสบายเลยนะ พูดมากลิ้นพันกันแล้วนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ